ต่อนะครับที่ซ่อนจนภาคซ่องนะครับทัพเรือภาคที่ซ่องส่วนหน้าจับเรือประมงเวียดนามนะ
อืม
ลักลอบเข้ามาทำประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยนะครับโดยนาวาเอกทัชธรรมณรุ่งชัชทันณสงขลานะครับซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการ ซ่อนชนภาคซ่องนะครับนะ จังหวัดนราธิวาสถ้าแรงการจับกุมเรือเวียดนามนะครับชื่อเป็นซึ่งเป็นเรือคลาสปริงทะเลครับ
อืม
เข้ามาทำประมงผิดกฎหมายในเขตประมงไทยนะครับบริเวณท่าเทียบเรือประมงนราธิวาสตำบลบางนักอำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งเรือตรวจการไกลคว้างนะครับได้ทำการควบคุมเรือลำดังกล่าวเมื่อแปดเมษายนที่ผ่านมา จากปะห่างจากไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากปากน้ำบางนาราไปราวสามสิบสี่ไมล์ทะเลครับ
เสร็จแล้วก็มีการส่งมอบเรือประมงลำนี้ละค่ะให้กับเรือตรวจการดำเนินการควบคุมจากปากแม่น้ำบางนาราข้ามมายังท่าเทียบเรือประมงนราธิวาสค่ะเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินการส่งมอบผู้ต้องหาซึ่งก็เป็นลูกเรือชาวเวียดนามจำนวนห้าคนค่ะให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปส่วนเรือประมงข้องกลางค่ะก็ที่นำไปจอดเก็บรักษาไว้ที่ท่าเทียบเรือเอเชียบริษัทเอเชียเมืองแร่อุตสาหกรรมจำกัดค่ะซึ่งก็เป็นที่จอดเก็บเรือประมงข้องกลางของจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ
ครับก
อันนี้ก็เป็น็
เรื่องของปลิงทะเลเนี่ยเขาก็ส่งออกนะแต่ว่าจริงๆเป็นสัตว์ที่เราทวนกับน้องงอม
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็นี่ก็คือลูกลำ